มาดูการทำงานของบอร์ด DataLogger นะครับ ที่วัดจากตัว Thermocouple นะครับ Type K นะครับตัวนี้ บันทึกค่าลง เอส ดี card นะครับแล้วก็ แจ้งเตือนผ่าน Line นะครับ ตั้งช่วงอุณหภูมิแจ้งเตือนได้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ถ้าเรา จะตั้งค่ามันนะครับ เราต้องติดตั้ง ยู เอส บี Driver ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ก็ให้เราต่อสายตัวนี้นะครับ ใช้สายโทรศัพท์ Samsung นะครับ แล้วก็ ต่อเข้าที่คอมพิวเตอร์ ครับ บนตัวบอร์ดก็จะมี แอล อี ดี อยู่สามดวงนะครับ ดวงแรกนะครับ เป็นสถานะ เอส ดี card ready นะครับ ดวงที่สอง สถานะ เอส ดี card record นะครับ แล้วก็สถานะการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ โอเค ไม่ได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ จะมีโปรแกรมตั้งค่าให้นะครับ แต่ก่อนที่จะใช้โปรแกรมนะครับ เราต้อง อามี Line Token ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะมีช่องให้กรอกสามช่องนะครับ ก็ จะมีตัวชื่อ Wi-Fi Password แล้วก็ตัว Line Token นะครับ เราต้องออก Line Token เดี๋ยวจะมีเอกสารให้นะครับ ขั้นตอนการออกนะครับ เมื่อเรามีครบพร้อมหมดแล้วนะครับ เช่นนี่ก็คือ Line Token ของผมนะครับ ผมก็ Copy เลย ให้เราเลือก COM port ตรงนี้นะครับ เป็น COM port ของ ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ น่าจะอยู่ที่ คอม สาม นะครับ ผมกดนะครับ ถ้ายังไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันก็จะขึ้นจุดๆๆอย่างนี้นะครับ นั้นผมก็ใส่ Line Token ก่อนเพื่อนเลย ครับ Line Token เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ Password นะครับ สองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้า โอเค แล้วก็ชื่อ Wi-Fi นะครับ โอเค เมื่อครบอย่างนี้แล้ว เมื่อใส่ครบอย่างนี้แล้ว ผมก็กด send data เลยนะครับ รอสักพักนะครับนะ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลัง connect cloud อยู่นะฮะตอนนี้ มาดูที่ตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดถ้า connect cloud ได้นะครับ ไอตัวบอร์ดก็จะติดนะครับตัวนี้ แล้วก็ การ แจ้งเตือน Line ก็จะมานะครับ จะเห็นว่า มาดูการทำงานของบอร์ด DataLogger นะครับ ที่วัดจากตัว Thermocouple นะครับ Type K นะครับตัวนี้ บันทึกค่าลง เอส ดี card นะครับแล้วก็ แจ้งเตือนผ่าน Line นะครับ ตั้งช่วงอุณหภูมิแจ้งเตือนได้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะตั้งค่ามันนะครับ เราต้องติดตั้ง ยู เอส บี Driver ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ก็ให้เราต่อสายตัวนี้นะครับ ใช้สายโทรศัพท์ Samsung นะครับ แล้วก็ต่อเข้าที่คอมพิวเตอร์ครับ บนตัวบอร์ดก็จะมี แอล อี ดี อยู่ สาม ดวงนะครับ ดวงแรกนะครับ เป็นสถานะ เอส ดี card ready นะครับ ดวงที่สอง สถานะ เอส ดี card record นะครับ แล้วก็สถานะการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ เห็นไม่ได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะมีโปรแกรมตั้งค่าให้นะครับ แต่ก่อนที่จะใช้โปรแกรมนะครับ เราต้องอามี Line Token ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะมีช่องให้กรอกสามช่องนะครับ ก็จะมีตัวชื่อ Wi-Fi Password แล้วก็ตัว Line Token นะครับ เราต้องออก Line Token เดี๋ยวจะมีเอกสารให้นะครับ ขั้นตอนการออกนะครับ เมื่อเรามีครบพร้อมหมดแล้วนะครับ เช่นนี่ก็คือ Line Token ของผมนะครับ ผมก็ Copy เลย ให้เราเลือก COM port ตรงนี้นะครับ เป็น COM port ของ ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ น่าจะอยู่ที่ คอม สาม นะครับ ผมกดนะครับ ถ้ายังไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันก็จะขึ้นจุดๆๆอย่างนี้นะครับ นั้นผมก็ใส่ Line Token ก่อนเพื่อนเลย ครับ Line Token เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ Password นะครับ สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า โอเค แล้วก็ชื่อ Wi-Fi นะครับ โอเค เมื่อครบอย่างนี้แล้ว เมื่อใส่ครบอย่างนี้แล้ว ผมก็กด send data เลยนะครับ รอสักพักนะครับนะถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลัง connect cloud อยู่นะฮะตอนนี้ มาดูที่ตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดถ้า connect cloud ได้นะครับ ไอตัวบอร์ดก็จะติดนะครับตัวนี้ แล้วก็การแจ้งเตือนไลน์ก็จะมานะครับ จะเห็นว่า เห็นว่าตัว ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อุณหภูมิปกติ สามสิบสาม องศานะครับ อุณหภูมิปกติอยู่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่โปรแกรมนะครับ ผมตั้งไว้ช่วงอุณหภูมิต่ำอยู่ที่ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ แล้วก็มีชื่อบอร์ดด้วยนะครับ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ในกรณีว่าเรามีหลายอัน ผมก็เลยทำตั้งชื่อบอร์ดขึ้นมาเลยนะครับ สามสิบ สี่สิบ เราสามารถกดเปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าระบบตรงนี้ต้องมีการตอบสนองอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ มีข้อมูลไหลมาอย่างนี้ก่อน โอเค มาดูที่แอปทีนี้ครับ แอปมือถือนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Data Logger Line นะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น อุณหภูมินะครับ บอกค่าอุณหภูมิของตัว Thermocouple ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงที่เราตั้งค่าอุณหภูมิไว้นะครับ เป็น สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมี สั่งค่า เอส ดี card ได้ตรงนี้นะครับ ผมก็กดลองบันทึกดูนะครับ ครับ ที่บอร์ดก็จะติดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะติดตามนะครับ ใน เอส ดี card จะบันทึกทุกๆห้านาทีนะครับ วันนี้ตั้งไว้ห้านาที โอเค ถ้าอุณหภูมิสูงล่ะ สูง ผมเดี๋ยวผมใช้ไฟแช็กเผาที่ตัว Sensor แป๊บหนึ่งครับ ขอปิดพัดลมก่อน ไปแล้วนะครับ อุณหภูมิขึ้นแล้ว สี่สิบห้า แล้ว โอเค ไลน์ก็จะเด้งเตือนเข้ามานะครับว่า อุณหภูมิ สี่สิบห้า สูงกว่าที่กำหนดนะครับ โอเค การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ